ครัวหัวหมุนวันนี้นำเสนอ ปลาดุกผัดพริกครับ วันนี้ผมจะเอาปลาดุกทอดก่อนนะครับ ทอดเหมือนเดิม อยากจะกิน วันนี้มีเคล็ดลับดีๆมาบอก ทอดปลาแบบไหนไม่ให้ติดกระทะนะครับ เอาปลานะครับ ไปคลุกกับแป้งนะครับ คลุกๆเสร็จแล้วก็เอามาทอด รับรองไม่ติดกระทะครับ คอยดูนะครับว่าจะติดหรือเปล่า ปิดไว้ก่อนครับ กันกระเด็น ระหว่างทอดปลาเราก็เตรียมอุปกรณ์อย่างอื่นไว้นะครับ ก็มีกระชายนะครับ หั่นไว้เลย กระชายเพิ่งไปขุดมาจากหลังบ้าน ผัดพริกนะฮะ ใส่กระชายเยอะๆอร่อยดี ผมชอบ หอมดีนะครับ เตรียมอุปกรณ์คอยดูนะครับเพื่อนๆ ปลาจะติดกระทะหรือเปล่า เห็นนะ ไม่ติดเลย ชุบ อ่ากรอบเป็นทอดกรอบๆหน่อย เสร็จแล้วก็เอาออกเลยนะครับ ปลาดุกทอด สวยงามครับ ไม่ติดกระทะ อย่าลืม อย่าลืมนะครับ เคล็ดลับดีๆ ชุบแป้งก่อนทอด ไม่ติดกระทะ ขั้นตอนต่อไปนะครับ เราก็จะผัดพริกเลย ใส่พริกแกงลงไปเลยเยอะๆ อย่าลืมนะครับ เคล็ดลับนิดๆหน่อยๆของความอร่อยนะครับ ใส่กะปิลงไปนิดนึง วันนี้ใส่มะเขือเปราะกับมะเขือพวงไปนิดนึงครับ พอดีมันเหลือ เอาใส่ลงไปเลย คั่วไฟอ่อนๆนะเพื่อนๆ พอ พริกแกงมันสุกแล้วเราก็เติมน้ำครับ เร่งไฟนิดนึง เติมน้ำลงไปเลยครับ เสร็จแล้วก็ปรุงเครื่องเลยครับ ผงนัว ผงนัว เมื่อกี้รสดีพูดผิด น้ำปลาครับ ตัดด้วยน้ำตาลนิดนึง มะเขือใส่ลงไป ชิมดูครับ อืม ได้เลย เสร็จแล้วก็ใส่เนื้อปลาลงไป <coughs> ตามด้วยพริกจินดาใบมะกรูด ทีเด็ดคือกระชาย วันนี้ขาดไปหนึ่งอย่าง พริกไทยครับ โตไม่ทัน เก็บกินจนโตไม่ทัน เสร็จแล้วก็ใส่ใบยี่หร่าลงไปครับเพื่อนๆ วันนี้หอมใบยี่หร่าอีกแล้ว เสร็จเรียบร้อยครับ ผัดพริกปลาดุก อร่อย เยี่ยม